ที่ชื่อช้างมณีเพราะว่าเขาเป็นลูกช้างอุดรนะคะ
อืม
ตัวนี้เป็นลูกสาวช้างอุดร
ครับ
ซึ่งได้รับการผสมตัวมานะคะ ตั้งแต่ช้างอุดรเป็นช้างลุ่มภูนะคะ อยู่กับเสียเอี่ยวลูกทุ่งฟาร์ม
อืม
แล้วผสมโตกับไอ้แม่พันธุ์เผือกในคอกเล่าค่ะ
ครับ
ซื้อแม่สีเผือก ซึ่งแม่สีเผือกนี่เป็นสายเพชรอุดรพี่น้อง สายเพชรอุดรเนี่ยเป็นควายรุ่นแรกๆควายรุ่นเก่านะคะ ที่อีสานเฮานิยมเพราะว่าพ่อพันธุ์เผือก พ่อพันธุ์เพชรอุดรเนี่ยเราเป็นควายเจ้าเนื้อเนาะค่ะเนาะเต็มคิงนะคะ แล้วก็ให้ลูกแต่ละตัวนี่บ่ค่อยพลาดค่ะ ลักษณะที่ครูอิงจะเลือกเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องนะคะ เบิ่งเอาก็คือลักษณะลำตัวจะยาวอ่างจะลึกจะยาวนะคะ เอิกมะพร้าวจะกว้างค่ะ นะคะ แล้วก็ท้ายก็ก้มสูงนะคะ ในการเลี้ยงควายงามของครูอิงก็คือตอนเช้าให้อาหารแล้วๆครูอิงก็ไปสอนหนังสือ ตกตอนแลงมาถ้าเลิกเวรใน4โมง5โมงพี่อิงก็เอาลงแช่น้ำค่ะน้ำเพิ่นอยู่ทางหลัง การเป็นครูเลี้ยงควายก็ต้องแบ่งเวลาเนาะค่ะเนาะ สำหรับแม่นี้นะคะ เห็นเป็นดำจังสี่พี่อูว่าเป็นลูกหยังลูกไผฮู้บ่
ลูกผู้ใดครับ
เป็นลูกพ่อแก้วฟ้านะคะนี่
อื ม
ไอ้ล่ะ ลูกพ่อแก้วฟ้า
ลูกสาวแก้วฟ้า
เป็นหยังจังได้ใหญ่ได้อ่างจังสี่ คือเก่าค่ะ
ครับ
พี่อู ตัวนี้เป็นลูกสาวของเจ้าแก้วฟ้า ส่วนตัวแม่ของเขาเป็นลูกสาวเพชรอุดรค่ะ
อืม
เนี่ย ค่ะ สำหรับตัวนี้ล่ะนะคะ ก็คือหลายคนติดตามเนาะนะคะ ก็คือน้องพิมพ์ชนกนะคะ น้องพิมพ์ชนกเนี่ยก็เป็นลูกสาวเจ้าบิ๊กเบิร์ดนะคะ และก็แม่พิมยาดานะคะ แม่พิมยาดาที่เป็นควายเก่าของ ตั้มใบตองกรุงเนาะ เป็นน้องสาวของเจ้าบิ๊กบอสนะคะ ตัวนี้ นะคะ ตอนนี้อายุก็ได้2 ปี 6 เดือนครูอิงมักจังสี่ เพราะว่าเลี้ยงง่ายนะคะ กินหน่อยกะก้มจังสี่นะคะงามมันเต็มแต่มันอิ่มตาดีนะคะ
จังในห้อยผ้าชมมือนี้ในคอคู่อิงนี่ครูอิงมีแบ่งปันบ่ครับ
ถามว่าแบ่งปันไหมควายทุกตัวมีราคาค่ะนะคะ มีราคาหมดทุกตัวนะคะ ถ้าใครสนใจก็มาชมเอาตัวจริงที่คอกนะคะ เรื่องแบ่งปันเรื่องราคาค่อยมาคุยกันที่นี่ ไม่มีปัญหาครูอิงนะคะครูอิงเป็นคนใจดีตัวนะคะ เป็นคนใจดีนะคะลางเทื่อก็ใจอ่อนนำผู้ที่มักแห้งอยากได้แห้งนะคะกำไรน้อยนึงครูอิงก็เอาคือเก่านะคะ เป็นที่ผ่านมาหาปีเป็นจังสี่ตลอด
ขอให้ได้แบ่งปันพี่น้องเฮาเนาะ
มาค่ะ ว่าแต่แบ่งปันเพราะว่าควายงามมันเป็นสมบัติผลัดกันชมค่ะพี่น้องคะ
ครับ ยาควายยาวัว ตาพระราม ช่วยบำรุงร่างกาย ช่วยเจริญอาหาร ยาประสาน้ำนม ตาพระราม ช่วยเสริมสร้างน้ำนมแม่วัวแม่ควาย ยาบำรุงครรภ์ตาพระราม ช่วยบำรุงลูกวัวลูกควายในท้อง
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ มหาเศรษฐีฟาร์ม ควายงามของครูอิงค่ะพี่น้องคะ
ครับครูอิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อูเนาะนะคะมื้อนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
ที่พี่อูนะคะ สละเวลาพาพี่พาน้องมาหาครูอิงฮอดคอกนะคะ มื้อนี้นะคะครูอิงก็ จะพาพี่น้องเฮาเยี่ยมชมควายงามของครูอิงเนาะแต่ก่อนอื่นนะคะครูอิงก็ต้องขออนุญาตแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะคะ ครูอิงนะคะในนามที่ทุกคนวงการควายงามหูจักครูอิงนะคะ ก็เริ่มเลี้ยงควายงามมาเนี่ยนะคะตั้งได้5 ปีแล้วนะคะซึ่งเริ่มต้นเนี่ยนะคะครูอิงเริ่มชื่นชอบควายงามตั้งแต่ปี 62 นะคะค่ะซึ่งในปี 62 เนี่ยก็เป็นปีที่ควายงามกำลังบูมนะคะก่อนหน้านี้ครูอิงเนี่ยได้เลี้ยงควายได้เลี้ยงงัวนะคะพี่น้องได้เลี้ยงงัวมา16 โตวนะคะ1ปี ในการเลี้ยงงัวของครูอิงเนี่ยนะคะมันบ่ตอบโจทย์ค่ะพี่น้องคะนะคะครูอิงซื้อมา10แม่นะคะในราคาท้องทั้งหมดเลยนะคะแต่สุดท้ายกลับมาถึงคอกนะคะท้องแค่ตัวเดียวนะคะครูอิงก็เลยโอ้เบิดทุนหลายค่ะกับการที่ผสมเพื่อสิติดนะคะพี่น้องนะคะก็เลยพลิกผันนะคะพี่น้องมีครูต้อยนะคะแนะนำให้พาไปเบิ่งควายงาม พอไปเบิ่งควายงามของครูต้อยคอกเดียวเท่านั้นแหละพี่น้องคะมักคักค่ะพี่น้องเพราะว่าควายงามเฮาเนี่ยนะคะมันเชื่องเป็นควายใหญ่ตัวใหญ่ที่เชื่อง นะคะแล้วก็โดยเฉพาะควายงามนะคะพี่น้องมันจะมี อัตลักษณ์แตกต่างจากควายบ้านที่เฮาเคยเลี้ยงมาก่อนควีนก็เลยหลงไหลในการเลี้ยงควายงามก็เลยตัดสินใจนะคะ มูฟงัวออกเบิดคอกเลยค่ะพี่น้อง <laughs> แล้วก็ไปเริ่มต้นเลี้ยงนะคะด้วยควายงามตัวแรกเลยนะคะสายเพชรอุดรเป็นลูกสาวนะคะเป็นหลานของเพชรอุดรเกิดจากลูกสาวของเพชรอุดรนะคะแบ่งมาจากคอกพี่ต้อยนะคะก็ได้มาตัวหนึ่งตอนนั้น120,000ค่ะพี่น้องนะคะก็สุดยอดอยู่หรอกในการซื้อตอนนั้นเนาะค่ะเนาะนะคะซื้อมาตั้งแต่ยังน้อยก็มาเลี้ยงนะคะพี่น้องก็เลี้ยงมาเรื่อยๆนะคะ ก็ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบ่งไปนำนะคะพี่น้องจนสุดท้ายมาจบ นะคะจากการที่ครูอิงเลาะไปศึกษาพี่น้องคะในช่วงนั้นน่ะ เงินบ่มีจักบาทพี่น้อง ก็ไปเบิ่งอยู่คอกใหญ่ๆนะคะไปเบิ่งอยู่คอกเซียนรุ่นเก่าสมัยเก่า นะคะคอกพ่อเด็ดแน่นะคะคอกบินบอระบือแน่คอกพ่อเมียนแน่นะคะพี่น้องไปสอบไปถามเพิ่นนะคะไปศึกษาขอข้อมูลว่าเพิ่นเลี้ยงควายงามเนี่ยเพิ่นเลือกสายพันธุ์จังใดเพิ่นเบิ่งควายงามแบบให้ลูกเนี่ยนะคะ มันต้องเบิ่งส่วนใดแน่นะคะไปขอ วิชาการจากเพิ่นนะคะและในช่วงนั้นครูอิงโชคดีเนาะนะคะที่ครูอิงได้พี่เลี้ยงค่ะจาก เสี่ยไก่พานทองฟาร์มเสี่ยเป็ดนะคะแล้วก็พี่ทิ้งนะคะเสี่ยทิ้งนะคะที่ เป็นเจ้าของเจ้าเพชรพารวยเก่าเนาะค่ะนะคะตอนนี้เพิ่นก็ปั่นไปแล้วนะคะเพิ่น ให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงควายนะคะและก็ให้ความรู้เรื่องการแบ่งนะคะเพราะว่าเฮาเลี้ยงควายงามเฮาต้องแบ่งไปนำเพราะว่าเฮาต้องใส่ทุนพี่น้องด้วยความที่ครูอิงเป็นครูเลี้ยงควายค่ะซึ่งตอนนี้ครูอิงเป็นครูสอนอยู่วิทยาลัยการอาชีพโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็สอนอาชีวะนี่แหละค่ะพี่น้องเป็นครูบัญชีต้นทุนเฮาก็ ได้มาจากใดล่ะนะคะทุกคนก็น่าจะรู้ว่าทุนที่ครูอิงได้มาเนี่ยนะคะพี่อุก็ได้มาจากท่านพี่สหกรณ์นะคะก็ต้องขอบคุณอาชีพครูนะคะที่เฮ็ดให้ครูอิงมีทุนมีฮ้อนในการที่มาเริ่มต้นเฮ็ดฟาร์มนะคะและก็เฮ็ดพื้นที่ปรับเปลี่ยนใหม่แต่เก่าแต่ก่อนหม่องนี้เป็นป่าเด้พี่น้องเป็นป่ารกแฮงเลยครูอิงก็มาเบิกมาถางมาถมดินขึ้นพื้นที่ตรงนี้มันเป็นทรายค่ะพี่น้องเป็นทรายล้วนๆเลยครูอิงก็ซื้อดินมาถมค่ะพี่น้องก็ได้ทุนฮ้อนจากอาชีพครูเนี่ยก็ต้องขอบคุณอาชีพครูนำนะคะ ซึ่งในการเลี้ยงควายงามมา5 ปีของครูอิงนะคะถ้าเป็นผู้เลี้ยงควายรุ่นแรกๆที่เริ่มต้นนำกันตั้งแต่ปี62 63จะฮู้จักครูอิงนะคะแต่หลังๆมานะคะก็อาจจะมีหลายคนที่บ่ฮู้จักครูอิงนะคะก็ต้องฝากไว้นำนะคะครูอิงมหาเศรษฐีฟาร์มนะคะอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะพี่น้องเท่าที่ครูอิงเลี้ยงมาแล้วก็ ศึกษามานี่มาจบอยู่สายพันธุ์นี้ค่ะเดี๋ยวครูอิงจะพาไปชมแต่ละตัวเนาะพี่น้อง ตัวแรกนี่นะคะก็คือ แม่ช้างมณีนะคะ
ตัวนี้เป็นแม่เผือกนะครูอิงเนาะ
ใช่แม่เผือกค่ะ ไอ้ละเหยียบเชือกตัวนี้เป็นแม่เผือกค่ะ ที่ชื่อช้างมณีเพราะว่าเขาเป็นลูกช้างอุดรนะคะ
อืม
ตัวนี้เป็นลูกสาวช้างอุดร
ครับ
ซึ่งได้รับการผสมตัวมานะคะตั้งแต่ช้างอุดรเป็นช้างลุ่มภูนะคะอยู่กับเสียเอี่ยวลูกทุ่งฟาร์ม
อืม
แล้วผสมโตกับไอ้แม่พันธุ์เผือกในคอกเล่าค่ะ
ครับ
ซื้อแม่สีเผือกซึ่งแม่สีเผือกนี่เป็นสายเพชรอุดรพี่น้องสายเพชรอุดรเนี่ยเป็นควายรุ่นแรกๆควายรุ่นเก่านะคะที่อีสานเฮานิยมเพราะว่าพ่อพันธุ์เผือก พ่อพันธุ์เพชรอุดรเนี่ยเราเป็นควายเจ้าเนื้อเนาะค่ะเนาะเต็มคิงนะคะแล้วก็ให้ลูกแต่ละตัวนี่บ่ค่อยพลาดค่ะ ลักษณะที่ครูอิงจะเลือกเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องนะคะเบิ่งเอาก็คือลักษณะลำตัวจะยาวอ่างจะลึกจะยาวนะคะเอิกมะพร้าวจะกว้างค่ะ นะคะแล้วก็ท้ายก็ก้มสูงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือหน้าผากกว้างๆในจักหน่อยนะคะหน้าผากแคบเขาว่าคนบ่งาม <laughs> โง่เฮงบ่ดีนะคะครูอิงมักจังซี่นะคะ แล้วก็ถ้าอ่างเล่าลึกอ่างเล่ายาวเอิกมะพร้าวกว้างนมใหญ่ในจักหน่อยนี่พี่น้องเอ้ยนะคะให้นมลูกดีนะคะให้ลูกบ่มีผาดค่ะพี่น้องพ่อเมียนว่าจังได๋ก็ควายจังซี่ให้ลูกบ่มีผาดนะคะลำตัวยาวนะคะ
เพิ่นได้จักโลครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกแรกเด้อค่ะ
อันนี้ท้องที่เท่าไหร่ครับ
ท้องแรกเลย
ท้องแรกเลย
ใช่น้องช้างมณีเนี่ยแม่ช้างมณีนี่ตอนนี้อายุ3 ปีกว่าๆนะคะ 3 ปีครึ่งนะคะ
อืม ครับ
ผสมตัวกับเจ้าดาวสยามของ คุณแคทข้อคนควายควายนะคะผสมโตค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็ได้ จะเข้า9 เดือนแล้วค่ะ ลูกในท้องเป็นลูกเจ้าดาวสยาม
โอ้ท้องใหญ่แล้ว ครับ
นะคะ ผสมโตมาเดี๋ยวนี้ครูอิง นิยมผสมโตตัวเพราะว่าหยังมันจังบ่เสียเวลาค่ะ
<chuckles>
<laughs> แล้วก็แม่สาวอันนี้ส่วนใหญ่ครูอิงจะผสมโตเบิดคุโตนะคะเพราะว่า กันพลาดว่าสันเถาะนะคะ
ครับ ตัวนี้ลูกช้างลุมภูหรือว่าช้างอุดรปัจจุบัน
กันพลาด ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นลูกสาวช้างอุดรกับแม่สีเผือก นะคะในท้องเนี่ยผสมเจ้าดาวสยามไว้นะคะ3 ปีครึ่ง
อายุ 3 ปีกว่า
ใช่3 ปีกว่า
สูงประมาณเท่าไหร่ครับ
146 47ค่ะตอนนี้
146 147
ใช่ค่ะ
สูงนี่ในเกรดแม่พันธุ์เผือกนี่ก็ถือว่า
ในเกตแม่พันธุ์เผือกถือว่าใหญ่ใหญ่เนาะค่ะเนาะ
ใหญ่ นะครับ แต่ว่าตัวนี้ได้อ่างใหญ่พร้อม
แม่นอ่างใหญ่อ่างกว้างได้แม่เราพร้อม
ลำตัวยาวมาก เนาะ
ลูกช้างอุดรนี่ตัวนี้ที่ครูอิงได้มาครูอิงได้มาจากเสียซักนะคะ
ครับ
สเตชันเลสนะคะสเตชันเลสก็คือผีเราแบ่งมาตั้งแต่น้อยๆครูอิงได้มาตั้งแต่13
ครับ
เดือนค่ะตอนนั้นสูง 125 26เองเด้อค่ะ
อืม ครับ
พอเลี้ยงได้อายุปั๊บนะคะเลี้ยงได้อายุเราสูงขึ้นเอง
ครับ
นะคะช้างมานี่นี่ผ่านการเข้าสนามมาแล้วหาสนามนะคะ ได้รางวัลก็เริ่มตั้งแต่ไอหาสนามเนี่ยร่วมเทิงสนามร่วมดำน้ำไหมคะ
อืม ครับ
ควาย90 ตัวรวมกับดำ นะคะสนามหนึ่งเขาผ่านเข้ารอบ20 ตัวชนะดำไล่โต
อืม
แล้วก็ผ่านเข้าอีกสนามหนึ่งก็คือผ่านเข้ารอบ11 ตัวสุดท้ายจาก94 ตัวนะคะ
ครับ
เผือกกับดำร่วมกันไหมคะ เชื่องตัวนี้ถือว่าดีเพราะว่าผ่านการเข้าสนามมากกับบริฝึกยากค่ะ
นี่ครับหญ้างามเนาะครูอิงเนาะช่วงนี้เนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
หญ้างามนะครับ อากาศดีนะครับอยู่บ้านครูอิง
อากาศดี ใครแน่อยู่ ในการเลี้ยงควายงามของครูอิงก็คือตอนเช้าให้อาหารแล้วครูอิงก็ไปสอนหนังสือตกตอนแรกมาถ้าเลิกเว้นใน4 โมง 5 โมงครูอิงก็เอาลงแช่น้ำค่ะน้ำเพิ่นอยู่ทางหลัง การเป็นครูเลี้ยงควายก็ต้องแบ่งเวลาเนาะค่ะเนาะ สำหรับแม่นี้นะคะเห็นเป็นดำจังสี่พี่อูว่าเป็นลูกหยังลูกไผหูบ่
ลูกผู้ใดครับ
เป็นลูกพ่อแก้วฟ้านะคะนี่
อืม
ไอ้ล่ะ ลูกพ่อแก้วฟ้า
สาวแก้วฟ้า
เป็นหยังจังได้ใหญ่ได้อ่างจังสี่คือเก่าค่ะ
ครับ
พี่อู ตัวนี้เป็นลูกสาวของเจ้าแก้วฟ้าส่วนตัวแม่ของเขาเป็นลูกสาวเพชรอุดรค่ะ
อื
เนี่ย
ม
เป็นเหตุผลที่ครูอิงเลือกเขาคอกค่ะ
ครับ
ลักษณะของเขาก็คือลำตัวใหญ่ ใหญ่อ่างกว้างเลิกนะคะเนี่ย ผัวหางเรายาวแกนหางเราผิดได้ค่ะเลยสนนองผิ
ครับ
นะคะโดยความที่เราเป็นลูกแก้วฟ้า ขนหางเราก็จะแซมค่ะเทิงขาวเทิงขาวเทิงดำเบิดล่ำเด้ค่ะ
อืม ครับ
บ่แม่นอมบ่แม่นดอกบ่แม่นหยังเด้
มาเป็นพวงเลย
นะคะ ใช่มาเป็นพวงเลย
เป็นไฮไลท์เลย
ใช่ค่ะลูกสาวพ่อแก้วฟ้า นะคะ ตอนนี้ก็ท้องเจ้า ดาวสยามเหมือนกัน นะคะผสมตัวเหมือนกันค่ะ
อืม ครับ โอ้
ผสมตัวเหมือนกันเอายืนดีๆลูก
ลำโตงามเนาะครับเนาะ
ยืนดีๆสิ ยืนดีๆยืนดีๆ ยืนดีๆคนสวยอย่ามาอย่ามายืนงามๆลูก แม่แก้วตาค่ะซื้อเรา
แก้วตาเพิ่นสูงเท่าใดครับครูอิง
ตอนนี้สูง147 48ค่ะตัวนี้
อืม
ก็ท้องแล้ว4 เดือนนะคะ
ครับ
แต่ลำเคียงเราละมาจังสีเลยได้พี่อู
ก็ได้ทั้ง
ตอนท้องบ่ท้องก็ซ้ำกัน
ครับ อื
<laughs> แห้งท้องแห้งใหญ่เอิ้กหมักเผากว้างหลาย
ม เป็นควายที่ งามเนาะสมบูรณ์เนาะ
หน้าตางามสมบูรณ์ค่ะ
เพิ่นสิออกไปทั้ง เราลึกๆเพิ่นเลยทั้งสายเพชรอุดรทั้งสายพญาหงส์
เทิงสายพญาหงส์แม่นค่ะเนี่ย
ครับมันก็เลยสิออกเป็นทรงสีจั่งซี้นะครับ
ใช่ค่ะ หน้าตาใหญ่กว้างแล้วก็ทรงเขาจะเป็นจังซี่ได้พญาหงส์มานำพอเพิ่นลูกพญาหงส์เนาะพอแก้วฟ้า
ครับ ครับ
ตัวนี้ก็รุ่นค่ะเพราะว่าถ้าเขาได้สายเลือดแก้วฟ้ามาพี่อูเคยเห็นควายดำออกดอนบ่
ครับ
นี่ก็มีผลมีส่วนที่จะออกได้ทั้งดอนได้ทั้งดำเนาะ
ครับ
ได้ทั้งเผือกได้ทั้งดำเพราะว่าสายเลือดเขาก็มีเผือกเหมือนกัน
เป็น มีสายแก้วฟ้าอยู่ในโต
นะคะ ใช่ ก็ลุ้นค่ะว่าสิออกมาเผือกหรือออกมาดำแต่สิได้ดำได้เผือกก็เอาคือเก่าดีเก่าพันธุกรรมแน่นๆค่ะ
ครับ <chuckles>
ได้เบิดได้ผู้ได้ทั้งผู้ได้ทั้งแม่ค่ะตัวนี้
ครับ
ค่ะ สำหรับตัวนี้ล่ะนะคะก็คือหลายคนติดตามเนาะนะคะก็คือน้องพิมพ์ชนกนะคะ น้องพิมพ์ชนกเนี่ยก็เป็นลูกสาวเจ้าบิ๊กเบิร์ดนะคะและก็แม่พิมพ์ยาดานะคะ แม่พิมพ์ยาดาที่เป็นควายเก่าของ ตั้มใบตองกรุงเนาะ เป็นน้องสาวของเจ้าบิ๊กบอสนะคะตัวนี้ นะคะตอนนี้อายุก็ได้2 ปี 6 เดือน ผสมไปแล้วค่ะ
ผสมผู้ใดครับตัว
ผสมกับเจ้าเพชรพารวย
อืม
เพชรพารวยนะคะเป็นลูกชายของเจ้าลุงเพชรนะคะเนาะตอนนี้ก็อยู่ที่ปอลือชัยฟาร์มนะคะควายงามเมืองลืออำนาจเจริญ น้องพิมพ์ชนกตอนนี้ส่วนสูงได้ที่144นะคะ อายุ2 ปี 6 เดือนน้องสาวของบิ๊กบอส
ครับ พี่ชายเพิ่นนี่ก็แกรนด์แชมป์เลยเนาะ
นะคะ พี่ชายเพิ่นก็เป็นระดับแกรนด์แชมป์แล้วค่ะตอนนี้หลายแชมป์คือกันนะคะ
ครับ พิมพ์ชนก
น้องพิมพ์ชนกค่ะตอนนี้พี่สาวเพิ่นก็คือพิมพ์รัตดาแม่เพิ่นก็พิมพ์ยาดานะคะ
ครับ ครับ
ก็ได้สายเลือดของบิ๊กเบิร์ด นะคะก็คือเงินอุทัยเนาะ
ครับ
บิ๊กเบิร์ดเป็นลูกชายของเงินอุทัย นะคะส่วนแม่เพิ่นแม่พิมพ์ยาดานี่ก็เป็นลูกสาวของบัวขาว
ครับ
บัวขาวเป็นลูกของ ปานสุรินทร์ค่ะ คือควายที่คัดไว้นี่ก็คือเป็นควายที่พันธุกรรมหลอดเลือดลอยแล้วนะคะ
ครับ
ที่หลายคนมาโทรมาถามครูอิงว่าควายเลือดลอยนี่มันต้อง F ได้ F ได้ พี่น้องครูอิงอยากจะบอกผ่านช่องพี่อูเนาะนะคะ คำว่า F นี่นะคะเราจะไม่ได้มาใช้กับควายงามนะคะเท่าที่ครูอิงสอบถามเซียนควายงามหลายคนนะคะคำว่า F1 F2 F3 เหมือนวัวงามเนี่ยเราจะไม่ได้มาใช้กับควายงามนะคะ ซึ่ง ควายพ่อพันธุ์หลายตัว ที่เข้าสนามและได้ระดับแกนนี่แล้วก็เป็นพ่อพันธุ์ที่ให้ลูกเก่งเนี่ยบางตัวมาจากแม่พันธุ์อีสานแท้ๆนะคะ ถ้าพันธุกรรมบวกแม่พันธุ์ที่ส่งลูกแล้วออกมาได้ลูกเก่งๆใหญ่ๆเนี่ยนะคะและให้ลูกดีๆเนี่ยนะคะก็ถือเป็นเลือดร้อยได้เลยนะคะเป็นควายงามได้เลยค่ะพี่น้องนะคะ
ขอให้เพิ่นส่งลูกเก่งก็ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่ดีแล้วเนาะ
แม่นค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> พันธุกรรม
ครับตัวนี้กับพันธุกรรมยอดเยี่ยมนะครับ
นะคะแน่นๆแล้วค่ะ
ครับลำโตลำคิงเพิ่นนี่
กะลำตัวยาวค่ะเพิ่นนี่ได้ถึงสายเลือด
สวยงาม
ปานสุรินทร์และก็สายเลือดของเงินอุทัยนะคะลำตัวยาว
ครับ
ก้นกลมนะคะ เรียกที่สำคัญเอิกมักผ่าไหมคะพี่น้องอกตรงเนี้ยย่อนยาวและก็หนางามค่ะแล้วเป็นควายงามเนาะพี่อูเนาะ
ครับ ครับ ถือว่าเป็นควายงามสวยงามนะครับ
เป็นควายงามค่ะเขาข้อดีนะคะเนาะ นะคะ ก็ ครูอิงตัดสินใจเลือกไอ้แม่พันธุ์ทรงลูกก็หวังอนาคตเนาะโดยสายพัฒนาเฮาเป็นคนพัฒนาสายพันธุ์ค่ะเฮาก็ต้องเลือกแม่พันธุ์ที่ ส่งลูกให้ลูกเก่งนะคะซึ่งแม่พันธุ์ตัวนี้เนี่ยนะคะอาจารย์นิ้งบอกว่าครูอิง ถ้าได้แม่พันธุ์มาลักษณะนี้นะคะส่วนใหญ่ให้ลูกไม่ค่อยพลาดนะคะเลือกพ่อพันธุ์ใส่ได้เลย ครูอิงก็เลยทดลองตัวแรกนะคะก็คือเจ้าเพชรพารวยนะคะสายเลือดของพ่อลุงเพชรนะคะ เพื่อที่จะเสริมโครงสร้างความใหญ่เนาะ
ครับ
พี่เนาะนะคะก็ฝากไว้น้ำเด้อพี่น้องเด้อนะคะติดตามน้องพิมพ์ชนกด้วยนะคะ สำหรับตัวนี้ก็คือน้องช้างเทพีค่ะเป็นลูกสาวของช้างอุดร แม่เพิ่นเนี่ยนะคะเป็นสายอุทัยค่ะนะคะสืบดีๆคักๆแล้วนี่แม่เพิ่นปันไป300,000จากขอเก่าอยู่อุดรค่ะนะคะเป็นสายอุทัย
อืม ครับ
นะคะ เพิ่นนี่อายุได้2 ปี 4 เดือนนะคะ2 ปี 4 เดือนฟันได้ขึ้นแต่ยังไม่เต็มฟันคู่แรกนะคะ
ครับ
ยังไม่ผสมอิงจะรอให้ได้2 ปี 6 เดือนขึ้นถึงจะผสมนะคะ
ครับ
ตัวนี้ยังไม่ผสมส่วนสูงตัวนี้ก็คือ142 43ตัวเนี้ย
ครับ
นะคะ
เป็นลูกช้างอุดรเนาะ
ลูกช้างอุดรค่ะแม่เพิ่นนี่สูง148นะคะ
ครับ อืม
ก็หน้าตาก็ได้อัตลักษณ์พอค่ะ
ครับ
<laughs> หน้าได้พอสันเถาะนะคะ
ทรงเขาทรงหน้าเพิ่นคือช้างอุดร
ทรงเขาทรงหน้า ลำคิงนี่ก็ยาวนะคะกว้างยาวได้คือแม่อยู่เพราะว่าแม่เราโครงสร้างกว้างนะคะ
ครับ ครับ
ไอ้ของไอ้สายอุทัยเนาะสายอุทัยแท้นี่ลำคิงก็จะกว้างเนาะโครงสร้างเป็นควายโครงสร้าง
ครับ โครงสร้างใหญ่
งามนะคะโครงสร้างใหญ่ นะคะแล้วก็ลำคิงกว้างลำคิงก็คือลำโตด้วยค่ะพี่น้อง <laughs> กระดูกเขาเรียกว่ากระดูกเชิงกรานเนาะกว้าง
<chuckles> ครับ
ควายแม่พันธุ์ที่กระดูกเชิงกรานกว้างนะคะพี่น้องเห็นแล้วยาป้าเด้อเพราะว่าถ้ากระดูกเชิงกรานสองข้างนี่กว้างเนี่ยนะคะอ่างเขาใหญ่ข้างในเราจะใหญ่
ครับ
ให้ลูกเก่งแห้งเด้อค่ะนะคะเห็นคักแล้วแม่พันธุ์ที่ จ้อยๆแต่กระดูกเชิงกรานกว้างไหมค่ะ
ครับ
บ่ต้องห่วงดอกความจอยเฮาเพิ่มได้นะคะเนาะ ความอ้วนเราเพิ่มได้นะคะแต่โครงสร้างเราไม่สามารถที่จะเพิ่มได้มากนะคะ
ครับ
อาหารการกินก็ซอยได้อยู่แต่ซอยได้บ่หลายนะคะ
อืแต่ว่า ที่นี่ของครูอิงสมบูรณ์ทุกตัวเลยตัวนี้นะครับ
สมบูรณ์ครูอิงไม่เลี้ยงอ้วนเพละเหมือนแต่ก่อน
ครับ
แต่ก่อนครูอิงเลี้ยงควายใหม่ๆครูอิงใส่ห้ำใส่หัวอาหารให้กินแบบ 60% หลายกว่าหญ้าว่าซั่นเถาะ
ครับ
อ้วนคักงามหลายแต่ผสมติดยากค่ะ
ครับ
ให้หญ้าแค่วันละหอบ <laughs> แต่คู่มือนี้นะคะพี่น้องครูอิงใส่หญ้าเป็นหลัก
<chuckles>
80% นะคะจะทำให้ควายเราสุขภาพดีขี้ออกมาเป็นแคนๆเป็นแบบ ข้าวเหนียวผงคล้ายๆข้าวเหนียวเอาออกมาจากหวดใหม่ๆนั่นจังสันเลยค่ะจะไม่เละ
ครับ ตั้งก้อนดีเนาะ
ถ้าขี้เป็นลักษณะนั้นนะคะจะหมายถึงควายเนี่ยมีสุขภาพดีนะคะและการเวลาเราไปผสมเนี่ยนะคะคือน้องพิมพ์ชนกครูอิงไปผสมมื้อนั้นให้หมอซาวเบิ่งซะก่อนโอ้ไข่งามอีหลีพี่น้องทั้งที่เป็นแม่สาวแต่ไข่นี่ 14-15 เซนเลยนะคะต้องไอ้ลุ้นเบิ่งนะคะว่าดอกเดียวจะติดบ่ <laughs> โอเคค่ะนี่น้องช้างเทพีนะคะลูกสาวช้างอุดร
ครับ
โอเคค่ะสำหรับแม่นี้นะคะเป็นแม่ค้ำคูณค่ะหรือแม่จิ๋วแจ๋วนะคะ เป็นยังจะว่าค้ำคูณ ครูอิงแบ่งเรามาพร้อมลูกแบ่งมาจากเสียโซแรกๆเลยตั้งแต่ปี63พี่น้อง ลูกเพิ่นตอนนั้น7เดือนสูงเกือบลำโตเรา
อืม
ครูอิงแบ่งเฉพาะลูกเพิ่นไปตอน11เดือนนี่180,000ค่ะ แต่ครูอิงแบ่งเพิ่นมาพร้อมลูกเพิ่นน่ะ140,000จังว่าแม่ค้ำคูณ
อืม
แรกๆครูอิงใส่
ขายลูกตัวเดียวได้ทุนคืนเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ท่วมพร้อม
เพราะว่าหยังลูกตัวที่มาติดน้ำเพิ่นที่ครูอิงได้มานั่นเป็นลูกสาวของก้าวเจริญ
ครับ
ณปัจจุบันอยู่ขอนแก่นนะคะสูง150แล้ว
โอ้เกิดจากแม่นี่
นะคะ ใช่เกิดจากแม่นี่แหละซึ่งแม่คำคูณนี่นะคะเราสูงแค่128เซนเป็นควายบ้านๆเลยพี่น้องเบิ่งหน้าตาอัตลักษณ์เอา
อืม
ควายบ้านๆแต่ความพิเศษของเพิ่นก็คือให้ลูกเก่งค่ะ
ครับ
ให้ลูกพี่สาวของไอ้น้องก้าวกะลัดน่ะที่ครูอิงแบ่งไปน่ะก็150ได้ค่ะพี่อุ
เป็นลูกแม่นี่คือกัน
เป็นลูกแม่นี่คือกันค่ะ
อ๋อ
อิงได้มาจากพี่โซเสียโซนะคะ
ครับ
อึบอึบอึบอยู่ในกินงามๆสังเกตเบิ่งโลกค่ะความพิเศษของเพิ่นก็คืออ่างเรากว้างบ่พี่อุ
ครับอ่างใหญ่
เนาะ อ่างกว้างอ่างใหญ่เบิ่งถ่ายแล้วนะน้ำขังในนั่น
อืม
เบิ่งหลังแล้วน้ำขังในค่ะนั่น
ครับ
แล้วก็เชื่องหู้ ปกติควายบ้านมาสิหู้อันนี้ควายหู้ค่ะ
อืม ครับ
หู้กอดก็ได้บ่ลูกบ่ ค่ะลูกอัตลักษณ์ชัดเจนนะคะหน้าตาแบบนี้ให้ลูกเก่งนะคะ นางก็เลยได้ฉายาว่าเป็นแม่พันธุ์มหัศจรรย์ค่ะ
อืม
นะคะ
สูง
สูง128 128ค่ะ
128
เนี่ยให้เบิ่งถ่ายเอาลูกอีละหันถ่ายไปให้กล่องเบิ่งดู
นี่ครับ
<laughs> อย่างดีๆอึ๊บ นะคะแล้วก็ให้นมเก่งมากให้นมดีมาก
อืม
ลูกสาวเรานี่จนได้คุกเข่ากินนมค่ะ
ครับ <chuckles>
กินนมจนได้ไอ้10เดือนน่ะ เดือนที่11อิงจังได้บังคับออกจากคอกซั่นก็แม่ก็ <laughs> ผสมบ่ติดจักเทื่อ
ตอนนี้เพิ่นผสมยังครับ
ตอนนี้ผสมแล้วค่ะ เป็นหยังจังว่าไอ้ ผสมไปผสมตัวค่ะ ไปผสมตัวกับไอ้เจ้าจริงๆแล้วตั้งใจสิไปใส่ดาวสยาม แต่บัดนี้ไปฮอดอาทิตย์เดียวเพิ่นเป็นสัตว์ บัดนี้ลูกชายดาวสยามก็เลยขึ้นทับซะ เจ้าสีสยามเป็นลูกชายตัวแรกของดาวสยามค่ะ
อืม อืม ครับ
อยู่ในท้องผสมโตคือกันค่ะ เหตุผลที่ครูอิงพาไปไอ้คอกคนควายนะคะไปผสมกับเจ้าดาวสยามก็คือโดยการชื่นชอบพันธุกรรมของดาวสยามอยู่แล้ว แล้วที่สำคัญที่ครูอิงพาแม่พันธุ์ที่คอกไปเพราะว่า ด้วยความที่ครูอิงเป็นครูเลี้ยงควายไม่ได้อยู่กับเขาตลอดทั้งวัน24ชั่วโมงเราไม่รู้ว่าเขาขึ้นตอนไหนจับสัตว์ไม่ตรงเวลาอย่างเงี้ยนะคะมันก็ผสมเทียมติดยากพร้อมนะคะ อิงก็เลยไปฝากเพิ่นเลยมันมีบางตัวเป็นซีดเช่นแม่ไอ้แก้วตาไปอยู่กับคุณแคทแค่2เดือนผสมติดค่ะทั้งที่พยายามผสมจากข้อเก่ามาเป็นปี เนี่ยก็คือเพิ่นดูแลดีเรื่องอาหารการกินเพิ่นดูแลควายอิงแต่ละตัวเพิ่นบอกอิงว่า ผอมนิดหน่อยนะครูอิงแต่พอมาถึงคอกมันก็บ่ได้ผอมพอเท่าใดค่ะเราเลี้ยงดีว่าซั่นเถาะ
ครับ
นะคะ
สำคัญได้ลูกกลับมา
ใช่สำคัญได้ลูกก็มาผอม2เดือนนะคะมีน้องช้างมณีที่อยู่นานกว่าเพื่อน
ครับ
นะคะ80วันแค่นั้นเองนอกนั้นก็ที่ว่าติดยากนะคะไปหาคุณแคทนี่แป๊บเดียวค่ะที่ขอครูอิง <laughs> ค่ะอิงก็เลย ชอบการบริการนำนะคะแล้วก็ชอบพันธุกรรมของดาวสยามนำนะคะ แต่ก็แม่สาวนี่ก็ตั้งใจไว้ว่า เพชรพารวยมาอยู่ไกลบ้านเฮาแล้วเนาะนะคะก็จะลองเบิ่งคือกันค่ะซึ่งลองน้องพิมพ์ชนกไปแล้วตัวนึง
ครับ
มันไกลบ้านเฮาว่าซั่นเถาะนะคะแกไปแกกลับได้ <laughs> โอเคค่ะ น้องตัวนี้ก็คือน้องหงฟ้านะคะเป็นลูกสาวของเจ้าบิ๊กเบิร์ดอีกตัวหนึ่งนะคะแม่เพิ่นเนี่ยเป็นลูกสาวของเจ้าสิงโต สิงโตก็เป็นลูกของเพชรอุดรค่ะนะคะ สังเกตว่าควายแม่พันธุ์ของอิงทุกตัวเนี่ยจะ มีสายพันธุ์ของเพชรอุดรอยู่นำเกือบทุกตัว
ครับ
นะคะเพราะ
พิเศษจังไหนครับครูอิง
อิงชื่นชอบไอ้สายเลือดเพชรอุดรเพราะว่าหยังเพราะว่า เจ้าเนื้อ ได้ลูกออกมาแล้วจะเป็นโตกลมๆเขาเรียกว่าควายหมูควายหมูนี่ก็คือจะเลี้ยงง่ายนะคะกินหน่อยแต่ก็อ้วนก็กลมคือเก่าค่ะพี่น้องนะคะและที่สำคัญนะคะเพชรอุดรเนี่ยนะคะจะให้ลูกเก่งแห้งจะเป็นพันธุกรรมที่ส่งถึงลูกถึงหลานนะคะในลักษณะของการให้ลูกการส่งลูกวสันเถาะนะคะ และก็กระดานหลังแข็งก้นกลมวสันที่เขาเอิ้นว่าก้นมะนาวตัดเนาะ
ครับ
ที่สำคัญก็คือผัวหางค่ะ ผัวหางจะยาว <laughs> เอาค่ะเอาเพิ่นยางอ้อมครูอิงให้เพิ่นให้เห็นนะคะให้เห็นสรีระเพิ่น ครูอิงบ่ค่อยผูกค่ะเพิ่นก็เลย ถ้าหมู่บ่ออกจากคอกก็จะ ดิ้นจักหน่อยแต่ก็บ่ดิ้นดอกนะคะ
มันจะเข้าคอกนะหมู่
อยากเข้าคอก <laughs> เอาดูกล้องลูกดูกล้องดูกล้องดูกล้องค่ะดูกล้อง เห็นไหมเห็นไหม น้องหงฟ้าจะสังเกตเบิ่งนะคะว่าลูกบิ๊กเบิร์ดหน้าตาจะคือกันเลย เหมือนกับน้องพิมพ์ชนกนะคะหน้าตา ไปเขาขอกไปสันไป
<laughs>
<laughs> ผัวหางเรายาวค่ะเพราะว่าแม่เราผัวหางยาวเกิดจากแม่พันธุ์นะคะสูง145สำหรับน้องหงฟ้านะคะ โอเคค่ะนะคะกะจังได้กะฝากพี่ฝากน้องนะคะที่เป็น FC นะคะของพี่อูนะคะนายฮ้อยร้อยล้าน ติดตาม คอกครูอิงด้วยนะคะมหาเศรษฐีฟาร์มนะคะ
ครับ ขึ้นมาเที่ยวหาครูอิงในช่วง
ใช่ค่ะ
ยามฝนบรรยากาศก็งามนะครูอิงเนาะ
แม่นค่ะหน้าหนาวแฮงงามค่ะพี่น้องหมอกข้างหลังนี่จะขึ้นจะเป็นหมอกคือไอ้ภาคเหนือเลยค่ะ
ครับ
นะคะ ก็ ถ้าใครอยากชมควายงามนะคะ ตามอัตลักษณ์ ควายสายเพชรอุดรนะคะควายหมูหัวสันเถาะนะคะแต่ถ้าอยากมาเบิ่งควายยักษ์ขอคุยโมมี่เด้อพี่น้อง <laughs> ใช่มีแต่ควายงามตัวใหญ่ค่ะพี่น้องมีแต่ซ้ำนี่นะคะกะมาเยี่ยมชมครูอิงได้นะคะที่มหาเศรษฐีฟาร์มนะคะ
มีแต่ควายงามตัวใหญ่นะครับ ครับ
อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะสำหรับเบอร์โทรเนี่ยนะคะก็คือ 082-562-2642 นะคะ และค่ะครูอิงก็อยากฝากพี่ฝากน้องไว้เนาะ การจะมาเลี้ยงควายงามเราต้องใส่ใจในจักน้อยได้พี่น้องนะคะขี้ในคอกก็ต้องเก็บเนาะนะคะแล้วก็ อาบน้ำอาบน้ำให้เขาน้ำแน่นะคะ ผิวจังสิได้งามคือน้องไอ้ช้างมณีครูอิงนี่แหละนะคะพี่น้องนะคะแล้วก็ถ้าอยากได้ควายงามนะคะก็ไปเบิ่งตัวจริงเอาบ่ว่าสิสนใจคอกใดก็ตามนะคะอยากให้ไปดูตัวจริงมักจังเอานะคะจังสิบ่ได้ผิดหวังเพราะว่าหลายคนโทรมาถามครูอิงสั่งซื้อทางผ่านทางเฟซเนาะค่ะเนาะไปฮอดแล้วบ่เป็นคือที่คิดนะคะ มันสิเสียความรู้สึกว่าสันเถาะ
ครับ
นะคะไปดูเอาถึงคอกเหมือนกันถ้าใครนะคะอยากจะมาดูควายที่คอกครูอิงนะคะก็มาชมตัวจริงที่คอกได้เลยนะคะ ครูอิงค่ะยินดีต้อนรับเบิดทุกผู้ทุกคนนะคะ
ครับ พิกัดอยู่บ้านนี่ยังครับครูอิง
พิกัดตัวนี้ก็คือบ้านมอกกแดงนะคะตำบลรอบเมืองอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ครับ หรือว่า
กะมาฮอดอำเภอหนองพอกกะเขาพิกัดได้เลยนะคะเข้า
ถ้า ครับ
location ได้เลยก็คือมหาเศรษฐีฟาร์มควายงามนะคะแล้วก็ต่อท้ายด้วยครูอิงนะคะ
ครับ
<laughs>
ครับ ขับมาเที่ยวชมนะครับบรรยากาศดีๆนะครับอยู่ฟาร์มครูอิงนะครับมี
ใช่ แล้วค่ะ ใช่ค่ะ
ควายที่ครูอิงคัดไว้แล้วล่ะคัดไว้พอสมควรแล้วว่าดีดีที่สุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ เป็นแม่พันธุ์ที่ราคาก็ บ่สร้างบ้านบ่เกินแรงกำลังเฮา
ครับ
และก็เป็นแม่พันธุ์ที่เฮาสามารถพัฒนาให้ได้ควายงามควายยักษ์ได้นะคะเพราะว่าด้วยอัตลักษณ์แม่พันธุ์ทรงลูกว่าซั่นเถาะนะคะ
ครับ
อัตลักษณ์แม่พันธุ์ทรงลูกคุยมักจังซี่เพราะว่าเลี้ยงง่ายนะคะกินหน่อยก็ก้มจังซี่นะคะงามมันเต็มแต่มันอิ่มตาดีนะคะ
จังนายฮ้อยพาชมมื้อนี้ในคอกครูอิงนี่ครูอิงมีแบ่งปันบ่ครับ
ถามว่าแบ่งปันไหมควายทุกตัวมีราคาค่ะนะคะมีราคาหมดทุกตัวนะคะถ้าใครสนใจก็มาชมเอาตัวจริงที่คอกนะคะเรื่องแบ่งปันเรื่องราคาค่อยมาคุยกันที่นี่ไม่มีปัญหาครูอิงนะคะครูอิงเป็นคนใจดีตัวนะคะเป็นคนใจดีนะคะลางเทื่อก็ใจอ่อนนำผู้ที่มักแห้งอยากได้แห้งนะคะกำไรน้อยนึงครูอิงก็เอาคือเก่านะคะเป็นที่ผ่านมาหาปีเป็นจังสี่ตลอด
ขอให้ได้แบ่งปันพี่น้องเฮาเนาะ
มาค่ะว่าแต่แบ่งปันเพราะว่าควายงามมันเป็นสมบัติผลัดกันชมค่ะพี่น้องคะนะคะและอีกสิ่งสำคัญคือมันเป็นความสุขนะคะเป็นความสุขเวลาเราทำงานมาเหนื่อยๆปั๊บเรามาหาเขาอย่างเงี้ยนะคะมันก็หายเหนื่อยได้นะคะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ใหญ่งามนะคะแล้วก็มีมูลค่าว่าสันเถาะการเลี้ยงควายงามคือการเพิ่มมูลค่าให้ควายไทยเฮานะคะพี่น้อง
ครับ
นะคะบ่ผิดหวังค่ะ
ครับก็เข้ามาเยี่ยมชมกันได้นะครับผม
ใช่ใช่ค่ะสำหรับ มื้อนี้ครูอิงก็ต้องขอบคุณพี่อูนะคะที่พาพี่พาน้องมาเยี่ยมครูอิงฮอดคอกนะคะแล้วก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นำนะคะติดตามครูอิงด้วยนะคะครูอิงก็มีช่อง YouTube นะพิมพ์คำว่าครูอิงเข้าไปเลยค่ะเดี๋ยวมันจะขึ้นเองนะคะถ่ายเล่นๆนะคะถ่ายเล่นๆนะคะเพราะว่าเป็นคนมักถ่ายควายว่าสันเถาะ
ครับ ติดตามได้ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube ของครูอิงเข้ามาติดตามในฟาร์มของครูอิงแล้วก็ครูอิงพาชมด้วยกัน
ค่ะ ได้ค่ะ
ในหลายฟาร์มนะครับผมมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณครูอิงหลายๆนะครับที่พาพี่น้องนะครับชมควายงามๆกันมื้อนี้นะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ